สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ อาร์ต ชวลิตนะครับก็ล่าสุดนะครับน้องพีชนะครับ หรือว่าลูกพีชนั่นเองนะครับที่เป็นลูกของนักการเมืองดังนะครับ ที่ อ้าง ว่าตัวเองไม่ผิดนะครับว่าทางลุงคุณป้าเนี่ยขับรถไปปาดหน้าเขานะครับทำให้เขาเนี่ย ไปเหมือนว่าเขาเรียกว่าเฉี่ยว barrier นะครับก็พยายามที่จะขับรถตามมาเพื่อที่จะให้คุณลุงคุณป้าเนี่ยหยุด คุณลุงคุณป้ามองว่าเอ้ยมันบ้าเปล่าไอ้คนเนี้ย นะ มันมีอาวุธเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่หยุดไงเขาเลยไม่ปลอดภัยก็เลยขับไปเรื่อยๆไอ้เจ้าตัวลูกพีชนี่ก็คือขับรถตบไปตบมาซ้ายไปซ้ายมาเพื่อที่ให้เขาหยุด พอไปมา เอาตูดรถเนี่ยของ BM เนี่ย ไปตบรถ คุณลุงคุณป้าเสร็จปุ๊บคุณลุงคุณป้าก็เลยพุ่งเข้าชน barrier ทำให้คุณลุง บาดเจ็บสาหัสซี่โครงหัก6ซี่หน้าอกตรงซี่โครงหน้าอกหัก คือพูดง่ายๆว่าเข้าห้อง ICU เลย ส่วนคุณป้าเนี่ยก็คือบาดเจ็บ แล้วก็มีการเหมือนว่ากลัวผวา กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนที่ขับ BM เนี่ย ผมเรียกว่า คุณพีทละกันคนที่ขับ BM เนี่ยก็ ใส่ชุดไอ้นี่มาเลยเหมือนว่าเขากำลังจะลงเลือกตั้งอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ใช่ไหม เขาก็ได้ลงมาแล้วก็เหมือนไปเปลี่ยนชุดแล้วเขาก็มีการพูดคุยกันว่าเนี่ย โวยวายอะไรเงี้ย มันก็คือ ขับรถมันก็ต้องมีการเบรกต้องอะไรกันบ้างต้อง เอื้อกันบ้างอะไรกันบ้างใช่ไหมจะมองเอ๊ะแต่ผมดูนะ คุณลุงขับรถเนี่ยผมว่ามองถ้ามองตามจริงเขาก็ไม่ผิดนะเพราะเขาออกจากทาง เขาออกทางจากทางไอ้นี่มาใช่ไหมที่ ด่านเก็บเงินใช่ไหมก็ตรงมาเลย พอตรงมาเสร็จปุ๊บ ตรงนั้นมันเป็นเส้นปะมันสามารถเบี่ยงได้ มันสามารถ เบี่ยงได้ชิดซ้ายได้แต่ถ้ามองดีๆอ่ะถ้าคุณลุงอะขับเบี่ยงไปมันจะไปโดนมันจะไปตัดหน้ารถไอ้นี่นะ รถเอาผาดอะสีขาวอ่ะ เขาก็เลยต้องขับตรงไป แต่ ไอ้เนี่ยไอ้ลูกพีชเนี่ย <laughs> ขับแรงไงใช่ไหมขับแรงแล้วก็คือไม่เบรกเลยพยายามที่จะแทรกเพื่อที่จะว่าเฮ้ยนี่คือเลนกูอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าไปเบียด barrier หน่อยนึงไม่รู้เบียดหรือเปล่านะแต่ที่ดูในกล้องวงจรมันเหมือนมันเบียดหน่อยก็พยายามที่จะเรียกให้เขาหยุด แต่ผมว่ามันเป็นความคิดที่ผิดนะที่เอารถเนี่ยไปตบเขาเพื่อที่จะให้เขาหยุดเนี่ย แล้วพอตบเสร็จมันขับเลยไปใช่ไหมแล้วก็ถอยหลังมา เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการ เหมือนจะหนีนะตอนแรกอ่ะ ทีนี้ ก็เป็นเหตุได้ว่าไปสน.แล้วก็เหมือนว่าเป็นการไปพูดว่า รู้จักอาต่ายอะไรเงี้ยผบ.ตร.อ่ะใช่ไหม เสร็จแล้ว คือ เป็นเหมือน ผมว่าวุฒิภาวะเหมือนเขายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ คือยังไม่นิ่งพออาจจะเป็นเพราะว่าลูกที่ถูกตามใจจากพ่ออ่ะ ผมไม่ว่าใครนะผมมองว่าพ่อเขาก็ คือถ้าเราเป็นลูกแล้วเจอมีพ่อแบบเนี้ย ใครๆก็ชอบนะผมว่าเขาใจดีนะถ้าในมุมมองเขาว่าใจดีแต่ว่าความใจดีของเขาว่าบางทีเลี้ยงลูกมามันทำให้เหมือนแบบว่า มันกลายเป็นเหมือนแบบว่า บางทีเนี่ย คำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนแบบว่าไม่ได้เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็ไม่ กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะ ดูลองไปย้อนดูจากคำพูดหรือจากการพูดหรือจากอะไรก็แล้วแต่น่ะทั้งหมดที่พูดมามันเหมือนเป็นข้ออ้างหมดเลย อย่างนี้จะแบบให้คนไปเลือก เพื่อที่จะมาดูแลประชาชนเนี่ยมันผมมองว่ามัน น่าจะยังไม่ใช่นะเอาจริงๆ อย่างวันเนี้ย จากที่ดูนะ ที่ว่า เขาไปให้ปากคำที่สน.ลำลูกกาสภ.ลำลูกกาน่ะ มันเราก็เห็นแล้วว่าคือแบบ เหมือนก็นัดไปทางคุณกันจอมพลังด้วยแล้วก็ทาง ญาติผู้ที่เสียหายก็คือลูกเขาอะลูกของคุณลุงคุณป้าเนี่ยก็คือไป เพื่อที่จะไปนัดคุยกันอะไรกันพอเห็นแบบเหมือนนักข่าวเยอะอะไรเยอะก็เหมือนแบบถือพวงมาลัยมาด้วย พยายามที่จะกราบขอโทษพยายามที่จะไหว้ว่าเนี่ย ผิดไปแล้วคือไม่ได้ตั้งใจ เป็นเหตุที่แบบว่า ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็คือแบบได้บทเรียนแล้วอะไรเงี้ย ว่า ประมาณพูดประมาณนี้ว่าเนี่ยจะเยียวยาจะชดใช้ทุกอย่างอย่างอะไรให้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็จะก้มกราบเหมือนขอโทษทางคุณกันจอมพลังก็เลยพาไปเหมือนแบบพาหนีออกไปก่อนเพราะว่า จากที่ ผ่านมาน่ะหลายวันแล้วแต่ทำไมไม่เข้ามา ทั้งๆที่เขาก็รออยู่หรือว่าเรียกร้องเพื่อที่จะอยากให้เข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์มาอะไรกันแต่ไม่ยอมเข้ามาแล้วก็ไป ออกรายการใช่ไหมอันนี้หนึ่งอย่างแล้วที่คุณกันเขาก็พยายามสอบถามมา พยายามตั้งคำถามมาว่าทำไมใช่ไหม เสร็จแล้วปุ๊บ <coughs> ตรงเนี้ย ทำไมถึง ทางฝั่งผู้เสียหายถามแล้วก็ ไม่ตอบไม่ได้ไม่มีคำตอบไม่มีอะไรแต่ว่าพูดว่าเดี๋ยวจะชดใช้นั่นชดใช้นี่ แต่คำพูดคือมันจะเป็นคำพูดที่ว่าพูดไปลอยๆหรือเปล่าหรือพูดไปไม่ได้มี หลักการหรืออะไรก็ว่าเดี๋ยวชดใช้พูดไปแต่ก็ไม่เห็นมีการ คือเขาอะพยายามที่จะอยากจะคุยกันว่า จะ ขอโทษหรือจะชดใช้อะไรยังไงจะจ่ายยังไงเนี่ยหรือแบบจะเยียวยาอะไรยังไงจากเนี้ยแต่ไม่ใช่คำพูดพูดลอยๆพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เราจะมาฉวยโอกาสแบบ แบบเหมือนจะมาแบบ กราบขอโทษฉวยโอกาสเพื่อที่ว่ามองดูแล้วว่าเหมือนแบบเนี่ยผมก็ได้มาขอโทษเขาแล้วอะไรเงี้ย คือ ทางคุณกันก็เลยพูดมาว่าหรือว่าที่มาทำแบบเนี้ยเพื่อที่จะเอา ภาพลักษณ์ไป ในการต่อสู้เพื่อที่จะลดคดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย มันก็เลยมองว่าแบบ คือ เหมือนทำอะไรที่มันแบบ ไม่ตรงไปตรงมาอะไรประมาณเนี้ยจากที่ดูนะอันนี้เราวิเคราะห์นะจากที่ดูเหมือนการทำอะไรที่มันแบบไม่ตรงไปตรงมา เสร็จแล้ว พอตอนที่ก้มไหว้แล้วก็ทางผู้เสียหายเนี่ยก็เดินออกใช่ไหม ทางคุณพ่อของน้องพีชเนี่ย ที่เป็นนักการเมืองเนี่ยก็เลยเดินพาลูกออกไปบอกว่าเดี๋ยว กลับแล้วถือว่าได้ทำแล้วถือว่าได้บอกแล้วได้ทำแล้วก็คือไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนก็เลย เดินขึ้นรถตู้ไปอ่ะ มันก็ มีประมาณเนี่ย ที่จับใจความแล้วมันก็จะมีประมาณเนี้ยแต่ในส่วนของคุณกันนะที่คุณกัน ออกมาให้สัมภาษณ์นะคือมันจะยาวกว่านี้ แต่ผมเข้าใจที่สิ่งที่คุณกันพยายามพูดว่ามุมมอง คือมันไม่ใช่การฉวยโอกาสอะคือมันไม่ใช่การที่แบบว่า คือคุณทำไปเนี่ยมันเหมือนประมาณว่าคุณยังไม่สำนึกเลยอะไม่ว่าจะเป็นการกราบขอโทษหรืออะไรอะจะไม่เชื่อดูได้เลยนะยิ้มด้วยซ้ำเอาจริงๆอะ คือแบบ รู้สึกเสียใจรู้สึกร้องไห้อะ เหมือนบีบน้ำตาเหมือนแบบไม่ได้สลดจริงอะอย่างที่คุณการถามว่าเอ้ยเพิ่งมาสลดอะไรตอนนี้เหรออะไรเงี้ย มันก็ประมาณนั้นน่ะคืออันนี้เราไม่ได้โจมตีทางฝั่ง คุณพีทนะหรือว่า โจมตีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะแต่อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์ตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วมันไปในรูปแบบนี้ใช่ไหม มันเป็นในแบบนี้แล้วว่าทุกคนนะเขาก็มองแบบ ไม่มีใครเข้าข้างแล้วก็มองในมุมต่างกันนะใช่ไหมซึ่ง มันมีคลิปหลายคลิปมันทำให้เหมือนแบบบางครั้งอ่ะการที่ออกมา แก้ตัวหรือออกมาพูด ในสิ่งที่ มันไม่สมควรพูดมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบว่า ไม่ต้องพูดซะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เหมือนเอ้ยไม่ต้องพูดดีกว่าติดต่อเข้าขอนัด ผมอยากคุยเรื่อง ค่าเสียหายค่าใช้จ่ายเรื่องจะเยียวยาเรื่องอะไรต่างๆนานา ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันจะ work กว่ามันจะดีกว่า อะไรประมาณเนี้ย แต่อย่างเงี้ยคือเหมือนไม่ได้ตลดเห็นไหมในครั้งที่อันนี้ผมยกตัวอย่างในครั้งที่ แบ็คเลสเตอร์เนี่ยเสียชีวิตนะเห็นไหมตอนนั้นคุณกันจอมพลังก็อยู่ด้วย เห็นไหม แต่เอ็มเอกชาติรีบเข้าไปหารีบเข้าไปคุยเลยว่า เป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าจะอะไรจะช่วยยังไงอะไรเงี้ย มันก็จบลงด้วยดีแล้วมันก็ในเรื่องของการที่ว่ามันพูดคุยกันได้ไง แต่อันนี้มันไม่ใช่ไง พยายามจะหลบพยายามจะหายตัวไปอะเลี่ยงทางคุณพ่อก็พูดเขาว่าลูกแบบ ฝันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ตัวเองเป็นผู้กระทำเป็นผู้ก่อเหตุเงี้ย ใช่ไหมมันยัง คือมันจะต้องอะไรอีกอะใช่ไหมเราไปทำจนเขาเจ็บอะใช่ไหมเราก็ต้องแบบแสดงสปิริตเลยหรือว่าต้องดีไม่ดีวันนั้นต้องอยู่ตรงนั้นจนฝ่าเขาจะขึ้น กลับไปโรงพยาบาลหรือไปอะไรเลยแต่นี่ยังเหมือนแบบ แสดงเป็นแบบวุฒิภาวะที่มันแบบว่ายังไม่ใช่เลยมันเหมือนแบบเอ้ยกูยังไม่ยอมรับความจริงอะอะไรประมาณเนี้ย ในความรู้สึกก็อาจจะเข้าใจได้นะว่าเนี่ย ว่า ขับรถเนี่ยโดนคุณลุงเนี่ยเขาเบียดหรือยังไง แต่ถ้าเกิดใครที่สอบใบขับขี่มาจะรู้นะว่าบางครั้งอ่ะ การสอบใบขับขี่มันก็ช่วยได้มันก็ดีตรงนี้นะว่า คุณต้องไปสอบแล้วคุณก็ต้องไปเห็นข้อสอบอะว่าการสอบมันมีอะไรบ้างบางครั้งอ่ะ อันนี้คือไม่มีใบขับขี่หมดไปตั้ง4 ปีละ แล้วก็ไม่ได้ไปต่อแล้วก็ขับแบบไม่มีใบขับขี่เงี้ยมันก็ รอดมาได้ไงทุกครั้งอ่ะใช่ไหม ผมไม่เชื่อหรอกว่าขับไปไม่เจอตำรวจขับไปต้องเดินโดนด่านเจอตำรวจแน่ แต่ก็เพราะว่าใช่ไหมก็น่าจะรู้ไม่ต้องพูดหรอก ก็คงคุยได้หรือคงพูดได้อะไรเงี้ยคงแบบเคลียร์ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบไม่โดนใช่ไหม คือมันก็ต้องไปเป็นไปตามกฎระเบียบของประเทศไทยอ่ะนะการใช้รถใช้ถนนการอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณจะมามีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น เอาแค่ เอาแค่ว่าเราไปทำคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเจ็บหรือเขาเสียชีวิตหรืออะไรเงี้ย มันต้องแสดงความรับผิดชอบอะ อย่างหนักหน่วงอะอย่างแบบ คือมันไม่ใช่เหตุเกิดแบบว่าขับมาแล้วเหมือนแบบว่ารถชนกันอะใช่ไหม มันเป็นเหตุที่แบบ ปาดไปปาดมาแล้วก็ตกเนี่ย คือไปบอกให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อว่าเอ้ย ผมขับมือเดียวแล้วผมก้มเก็บของหรืออะไรหรือจะอะไรต่างๆนานาว่าเอ้ย แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยมันพูดไม่ได้มันเป็นคำพูดที่พูดไม่ได้อันนี้คือ ถ้า ในการวิเคราะห์หรือว่ามุมมองเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าถามว่า คือถ้ามองในมุมมองว่าทางฝั่ง BM เนี่ย ผมว่าออกมาช้าไปช้านิดนึงถ้ามาไวกว่านี้ก็ เขาเรียกว่าอะไร ออกมา รับผิดชอบไววันนี้ มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย เพราะว่าหนึ่งอย่างทางผู้เสียหายอ่ะเขาเป็นผู้เสียหายนะครับ เป็นผู้ถูกกระทำแล้วก็ ออกมาจะไปทำอะไรทำงานก็ไม่ได้ทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้เพราะตัวเองเจ็บอะไรเงี้ยมันก็ต้อง รีบเข้าไปคุยหรือว่า ก็พูดง่ายๆถ้าภาษาชาวบ้านก็ว่า ใช่ไหมมีค่าทำฝันมีอะไรฝันเสียอะไรก็ว่าไปคุยกันไปมันก็จะประมาณนี้ครับก็ อันนี้มันเป็นการวิเคราะห์นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ผมอาร์ต ชวลิตนะครับก็เดี๋ยวจะ พยายามหาข่าวอะไรใหม่ๆมา ลงเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ทำงานนะครับก็ไม่ค่อยว่าง <laughs> ก็เลยนานๆลงทีครับฝากด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ